มาค่ะคลิปนี้เอาใหม่นะจ๊ะแม่เป็นฉบับแก้ไขเด้อหลังจากที่แอดได้ลงคลิปไปค่ะเป็นโมเมนต์น้องลิซ่าและก็ครอบครัวพี่เฟเดริกนะคะภาพเปิดเผยออกมาเป็นทริปอิตาลีจาก Getty Image นะคะตอนแรกแอดก็นึกว่าเป็นเสื้อลายทางนะคือพี่เฟสค่ะทุกคนปรากฏว่าก็มีแม่ๆเข้ามาตินะคะก็เลยแก้ไขเด้อคลิปนี้ค่ะคือพี่เฟสเนี่ยมีการตัดผมสั้นค่ะปรากฏว่าแบบนั้นจากภาพนี้จะได้เห็นน้องลิซ่าหมวกสีเขียวตรงข้ามคุณพ่อเบอร์นาร์ดอาร์โนฝั่งขวาคุณแม่เฮเลนเมอร์ซิเออร์นะคะแล้วก็ข้างน้องลิซ่าพี่เฟเดริกว่าอย่างนั้นอ้าวตัดผมอีฉันก็ไม่รู้นะคะเนี่ยแล้วก็ภาพนี้น้องลิซ่าคือตัวกระจึงเดียวนะคะใส่กางเกงยีนใส่เสื้อแขนสั้นมีการใส่เสื้อแขนยาวทับอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะได้เห็นคุณแม่เฮเลนส่วนภาพนั่งเรือก็จะได้เห็นอ่ะโอเค <laughs> พี่เฟเดริกคือนั่งตรงข้ามกับน้องลิซ่าน้องลิซ่านั่งข้างๆแม่เฮเลนเมอร์ซิเออร์เนาะแล้วก็ถัดขวามานี่ค่ะคือคุณชองแล้วก็คุณซีต้านะคะตรงข้ามก็จะเป็นคุณอเล็กซองเดอร์กับคุณเจอราดีนและก็คุณพ่อเบอร์นาร์ดอาโนส่วนภาพนี้ค่ะพี่ชายคุณอเล็กซองเดอร์คุณเจอราดีนคุณพ่อเบอร์นาร์ดอาโนฝั่งซ้ายก็จะเป็นน้องลิซ่าหมวกเขียวคุณแม่เฮเลนเมอร์ซิเออร์ค่ะแล้วก็คุณชองมุมนี้ก็คือจะไม่ได้เห็นพี่เฟสเนาะแล้วก็มุมนี้ค่ะโอ้โหโคตรเหมือนพี่เฟสเลยค่ะเนี่ยพี่เฟสก็คือเป็นคนที่ยืนข้างหลังนะคะคุณชองนั่นเองนะที่ตัดผมเนาะเพื่อนๆแล้วก็น้องลิซ่าหมวกเขียวคุณพ่อเบอร์นาร์ดอาโนคุณแม่เฮเลนเมอร์ซิเออร์ไปเที่ยวพักผ่อนทริปอิตาลีนั่นเองนะทุกคนน่ารักมากเลยค่ะครอบครัวสุขสันต์จริงๆน้องลิซ่า happy แม่แม่แฟนคลับก็ happy แล้วแหละค่ะคือภาพนี้เปิดเผยออกมาจาก Getty Image ครอบครัวก็ไปเที่ยวกันปกติแหละแต่ว่ามีเซเลบคนดังเนาะก็ไม่พลาดค่ะ Getty Image ก็จัดแล้วหนึ่งเป็นทริปล่องเรือสุดหรรษานะคะก็เลยนำโมเมนต์มาฝากค่ะเขาน่ารักจริงๆและก็น้องลิซ่าของเราก็ไปจริงๆค่ะแม่ไปเที่ยวกับครอบครัวพี่เฟรดนะจ๊ะซึ่งคลิปนี้ค่ะเป็นฉบับแก้ไขนะต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะที่เข้ามาติชมนะคะแล้วก็บอกให้มันไม่ใช่นะแอดเข้าใจว่าตอนแรกเป็นพี่เฟสนะคะคือเห็นพี่ชองเป็นพี่เฟสนั่นเองนะแต่ว่าพี่เฟสตัดผมอ้อ new look จ้ะสะอาดสะอ้านสุดๆก็เลยเก็บโมเมนต์ค่ะทริปอิตาลีมาฝากเพื่อนๆ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play